สี่คู่น่าเชียร์สำหรับค่ำคืนนี้ไม่ต้องคัดผมจัดไม่เช่นเคยครับผมอ่ะเมื่อวานนี้ครับไม่ได้ให้หน้าช่องไหมครับแต่ในบ้านเราให้ไปครับบอกเลยว่าในบ้านเนี่ยอิ่มจุกๆฟินๆเช่นเคยครับผมใครที่ตามกูรูต่างๆเนี่ยตามทุกคนเนี่ยบอกเลยว่าหวานฉ่ำและยำใจอิ่มจุกๆได้มันนี่ใช้กันทั่วหน้าเลยครับอ่ะดูได้เลยครับผลงานเมื่อวานนี้ในบ้านบอกเลยว่าเดือดแน่นอนครับอ่ะใครอยากมีแนวทางแบบนี้อยากอิ่มจุกๆแบบนี้ใต้โปรไฟล์เลยครับรับรองเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนผมการันตีได้เดี๋ยววันนี้จัดให้สี่ตัวเน้นๆไปชมกันได้เลยตัวเน้นคู่ที่หนึ่งไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างเจ้าบ้านโมนาโกเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าเตะในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้าครับจากข้อมูลทั้งสองทีมที่ผมดูมาเนี่ยภาพรวมมองว่าทีมแกร่งจากอังกฤษเนี่ยแอสตันวิลล่าเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ยังดูดีกว่าครับผมแต่เจ้าบ้านต้องการคะแนนมากกว่าเพื่อเก็บแต้มและเข้ารอบต่อไปครับผมเชื่อวันนี้โมนาโกเล่นในบ้านและภาพรวมต่างก็ถือว่าไม่ค่อยเป็นรองครับผมเชื่อว่าวันนี้เจ้าบ้านเปิดบ้านเก็บสามคะแนนได้แน่นอนคู่นี้เลือกเชียร์โมนาโกครับตัวเน้นคู่ที่สองก็ยังอยู่ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างเจ้าบ้านอตาลันตาเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างสตอมการ์ดเตะในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้าครับจากข้อมูลที่ผมดูมาทั้งสองทีมระหว่างการพบกันเนี่ยภาพรวมมองว่าทีมแกร่งจากอิตาลีอตาลันตาเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีกว่าและแข็งแกร่งกว่าเนาะทางด้านทีมเยือนในทุกมุมเลยครับผมเชื่อว่าวันนี้เจ้าบ้านอย่างอตาลันตาเนี่ยน่าจะเปิดบ้านรับสามคะแนนได้แน่นอนครับคู่นี้เลือกเชียร์อตาลันตาครับตัวเน้นคู่ที่สามก็ยังอยู่ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างเจ้าบ้านลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างลิวเตะในเวลาตีสามตรงครับจากข้อมูลที่ผมดูมาเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะมีความแข็งแกร่งมากกว่าและมีโอกาสชนะมากกว่าด้วยครับผมแต่ทางลิวเนี่ยก็ไม่ควรดูถูกครับผมเนื่องจากฟอร์มการเล่นเนี่ยก็ค่อนข้างดีขึ้นมาแต่ภาพรวมต่างถ้ามองลึกลงไปเนี่ยผมมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้เล่นในบ้านด้วยและช่วงเนี่ยฟอร์มค่อนข้างเดือดมากเลยครับผมเชื่อว่าวันนี้น่าจะเปิดบ้านเก็บสามคะแนนได้แน่นอนคู่นี้เลือกเชียร์ลิเวอร์พูลครับตัวเน้นคู่ที่สี่ก็ยังอยู่ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างเจ้าบ้านแอตมาดริดเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นเตะในเวลาตีสามตรงครับถ้าคู่นี้วัดกันดูจากฟอร์มในช่วงหลังเนี่ยมองว่าค่อนข้างสูสีแบบทุกมุมเลยครับแต่เจ้าบ้านเนี่ยสเปนได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านครับผมวันนี้และลุ้นเข้ารอบสุดท้ายแบบไม่ต้องเพย์ออฟด้วยอ่ะก็เชื่อว่าเกมเนี่ยแอตมาดริดเนี่ยน่าจะบุกลุ้นสามแต้มได้แน่นอนครับผมเชื่อว่าวันนี้แอตมาดริดชนะแน่นอนครับคู่นี้เลือกเชียร์แอตมาดริดครับก็จบลงมาครับกับสี่ตัวน่าเชียร์สำหรับค่ำคืนนี้ไม่ต้องคัดผมจัดให้เช่นเคยครับผมอยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่านี้จากอิ่มจุกๆฟินๆมากกว่านี้ใต้โปรไฟล์เลยครับรับรองเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนผมการันตีได้ตัวที่ผมคัดไปเนี่ยวันนี้บอกเลยว่าคัดจัดมาให้แบบพิเศษจริงๆครับชอบก็จัดขัดก็สวนไม่ว่ากันเนาะอ่ะก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ไม่ว่ากันเลยครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ